เอาขึ้นไว้ไหมไปไว้ไหมเอาไว้ ว้า เอ้ยเบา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 โอ้โหเบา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 พอพอพอ <laughs> ลงมาจากรถก่อนเร็ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไต่ผิดร่องไต่ผิดร่อง โอ้เล่นซะเอียงเลย ใจเย็นๆใจเย็นเอาไงกันดี เดี๋ยวให้แมคโครช่วยครับ ตอนนี้น้องแดงเรางานเข้าแล้วครับ โอ้โห น้องแดงเรามาผิดร่องหน่อยเดียว ล้อขวามือยกเลยครับ ทำยังไงกันดีครับทีนี้ฮะเรามาดูสถานการณ์นี้กันนะฮะว่า แมคโครจะช่วยรถเล็กอย่างไร น้องแดงเราจะไหวไหม ผิดร่องครับผิดร่อง
เอ๊ะถ้ายกจะตะแคงเปล่า
เอายังไงก็ดีเอา ลอง
แต่ยิงออกเรื่อยๆนะ
ให้ น้องเป้ยมาดู
ต้องมายกเดี๋ยวแผลใหญ่
รู้แล้วแต่ยิงออกเรื่อยๆนะ
ก็เดี๋ยวให้มาคอประคองว่า
อ๋อเขาจะใช้วิธีการยกนะครับนะยกแล้วก็แมคโครประคองข้างไว้ให้นะครับ
เร่งเครื่องแรงไม่ได้แรงแผล
ใช้แมคโครประคองข้างนะครับมาเรามาดูสถานการณ์กันฮะว่าสถานการณ์แบบนี้นั้น เขาจะแก้ไขกันอย่างไรนะครับนะฮะซึ่งต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ
ตายหางานนี้เกือบตกบ่อสองรอบเลย
โอ้โห ไม่เป็นไรมันเป็นประสบการณ์ครับมันเป็นประสบการณ์ มันลื่นครับ เรามาดูกันครับว่าเขาจะแก้ไขสถานการณ์แบบไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งล้อซ้ายนั้น จะตกลงมาในนี้ครับ โอ้ เอาครับก็ แมคโครก็จะต้องค่อยๆช่วยประคองนะครับ แมคโครจะต้องช่วยประคองนิดนึงนะครับ เขาก็จะดั้มไปเลยครับดั้มไปเรื่อยๆครับดั้มไปเรื่อยๆยกไปเรื่อยๆครับ ยกไปเรื่อยๆยกไปเรื่อยๆนะครับ วิธีนี้คือไม่ให้รถหงายลงมาครับหรือว่าไม่ให้รถเอียงลงมาครับแมคโครก็จะต้องเอาบุ้งกีค้ำไว้นะครับ อ้าว แมคโครก็ใช้ มือเกี่ยวไว้ครับ
ไอ้บอลเอาเตะมาล่ะ
อ้าว เราก็จะใช้รถอีกคันหนึ่งลากนะครับ
เอามาดู เอาที่ผมไหม ผมมันจะเดิน
อะไรอะ ทำนา
โอ้โหดู
ทำนากันเนาะ ทำนากันนะ
สุดยอดจริงๆเล่นซะเสียวเลยครับตกใจเลยครับโอ้โหมาผิดลายนะฮะ ตอนนี้เราก็เอาแมคโครค้ำไว้นะครับเอามือค้ำไว้ เพื่อไม่ให้รถตะแคงหรือว่าหงายหรือไหลลงมานะครับ เรามาดูกันนะฮะว่าเขาจะแก้ไขสถานการณ์แบบนี้อย่างไรนะครับ ซึ่ง การทำงานก็ย่อมมีปัญหาบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับนะฮะก็จะใช้รถอีกคันหนึ่งลากนะครับ ใช้รถเกี่ยวแล้วก็ลากขึ้นมาเลย จะใช้คันไหนลากครับ โตโยต้าไมตี้ครับจะเอาโตโยต้าไมตี้ลากครับ เอาจะเอาคันไหนลาก คันนี้หรือคันไหน ใช้ไมตี้ลากครับ ใช้สาย belt มาเกี่ยวครับ โตโยต้าไมตี้ลากครับโอ้โห แมคโครต้องช่วยประคองไว้ โตโยต้าไมตี้ก็ลากนะครับ เอาดิ้นครับดิ้นกันหน่อย ไม่ขึ้นครับฟรีครับฟรี ฮะ น้องบอลจะลากเองนะ มันค้ำมันค้ำมันค้ำเยอะ เอาดำลงเอาดำลง สรุปว่าโตโยต้าไมตี้ลากไม่ขึ้นนะครับมันฟรีครับ ทีนี้ ก็จะใช้แมคโครครับ เอาครับเรามาดูครับว่าเขาจะแก้ไขสถานการณ์กันอย่างไรนะครับ เวลาทำงานนั้นอาจจะมีปัญหาบ้างอาจจะมีอุปสรรคบ้างก็ต้องสู้ก็ต้องลุยกันไปครับ แมคโครต้องเดินมาข้างหน้านิดนึงหรือยังไงครับ แมคโครจะต้องช่วยแล้วครับงานนี้ครับโอ้โห ไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้นครับ
มันไปแต่หน้าตูดมันไม่ไปมันจะโค่นมันไม่มีใครประคองอ่ะ เพราะหน้ามันขึ้นไปตูดมันก็มาอีกเรื่อยๆ
เอารถดั้มใส่ดินแล้วลากแล้วก็แมคโครดันตูดหรือยังไง
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
มันต้องมีรถแมคโครประคอง
เอาแมคโครประคองท้ายไว้แล้วก็เอาดั้ม ดึงครับ โอ้โห งานนี้คงจะเหนื่อยกันแน่นอนครับนี่ฮะ ทำยังไงกันดีล่ะทีนี้ครับพี่น้อง ทีมงานเป้ยดัมซิ่งครับตอนนี้รถน้องแดงเรา ติดลมครับเนื่องจากมาผิดลายนะฮะผิดลายนิดนึง ก็จะต้องใช้ รถดึง
เพราะถ้ามันลากไปนู่นนะมันไปแต่หน้าตูดไม่ไปมันจะโค่น
อ้าวก็เป็นคันเก่าครับโตโยต้าไมตี้ครับ อ้าวต้องลากเพื่อนกันหน่อยแล้วครับงานนี้ฮะ อ้าวจอบคุยด้านหน้าหน่อย โอ้งานนี้จะเหนื่อยกันหน่อยครับฮะเราก็ต้องลากเฉียงๆนิดนึงครับนะฮะอย่างน้อยๆก็เอาแมคโครประคองท้ายไว้นิดนึงก็ปลอดภัยครับ อย่าให้หงายมาอย่างเดียวครับ ตอนนี้ดั้มลงไม่ได้ฮะ ไม่อย่างนั้นแมคโครดันฝาท้ายสบายเลย เอาละครับแล้วก็แมคโครก็ตักดินใส่นะครับรถคันที่จะลากนะครับ ตักดินใส่ เพื่อให้ท้ายมีน้ำหนักครับเอาบุ้งกี่เดียวพอครับเอาเดินหน้ามา แมคโครก็ประคองไว้ครับ ประคองกระบะไว้นิดนึง เพื่อกันรถดำหงายลงมาครับ มาดูพละกำลังของโตโยต้าไมตี้กันบ้าง จะขึ้นไหม ข้างหลังจมลงไปเยอะนะครับนะฮะ เรามาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเป้ยดัมซิ่งกันหน่อยครับ โอ้โห เอาถอยถอยถอย แหมถ้าปิดฝาท้ายได้นี่ใช้ไมโครดันขึ้นได้สบายนะฮะ ตอนนี้ปิดฝาท้ายไม่ได้ครับฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย อ้าว ก็จะเดินหน้าให้ตรงๆครับ เอายังไงครับเอายังไง เหตุการณ์แบบนี้นะครับนะฮะคนขับรถดั้มเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์นะครับในการ ดูว่าจะดึงกันแบบไหนอย่างไร ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ ยังไม่ขึ้นครับ เอาครับต้องใช้แมคโครเล็กมาช่วยครับโอ้โหงานนี้แมคโครทั้งสองตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กและตัวใหญ่ต้องมาช่วยกันซะแล้วครับงานนี้ครับโอ้โห เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ เอาละครับตอนนี้ก็แมคโครตัวเล็กก็จะมาช่วยอีกหนึ่งแรงครับ แมคโครเล็กจะอยู่ด้านหน้าครับช่วยอีกหนึ่งแรง จะใช้แมคโครใหญ่ประคองด้านหลังหรือสุยตูดครับ โอ้โหงานนี้เล่นแมคโครถึง2ตัวเลยครับ เพราะว่ารถดั้มนั้นอยู่ในเขตอันตรายครับ ตรงนี้จะเป็นขอบสระไปแล้วครับฮะ นี่ครับลึกมากเลยครับ ต้องระวังเรื่องรถที่จะตกลงมาด้วยครับ เขาจึงจำเป็นที่จะต้อง ใช้รถแมคโคร เดี๋ยวนะเดี๋ยว อย่าเพิ่งดึงครับเดี๋ยวรอให้แมคโครใหญ่มาประคองนิดนึงครับหรือว่าดันตูดนิดหน่อยครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวรถถลายฮะเดี๋ยวจมลงไปใหญ่ครับ โอ้โห เรามาดูนะครับเรามาดูว่า เขาจะขึ้นกันแบบไหนอย่างไร แมคโครใหญ่ก็ช่วยดันตูดนิดนึงนะครับ ดู โอ้โห อาจจะดันฝาท้ายนะครับนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับแมคโครใหญ่ก็อาจจะดันฝาท้ายช่วยนิดนึงนะฮะช่วยดัน ประคองประคองไปครับเอาแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วอึ๊บอึ๊บขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว อ้าวขึ้นมาแล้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 วอ้าวโอเคเอาลองปลดสายเบลออกอ้าวเดินหน้าเลย อ้าวใช้ได้ใช้ได้อ้าวโหรอดตัวไปครับเรียบร้อยครับแหม ผิดเลนนิดหน่อยนะฮะยุบเลยครับยุบเลยนะครับนี่ครับมา ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณแมคโครใหญ่แล้วก็ขอบคุณแมคโครเล็กด้วยครับนะฮะ แมคโครเล็กเขามีพละกำลังเยอะนะครับ แมคโครเล็กนี่มีพละกำลังเยอะ แล้วก็สามารถดึงทะแยงไปฝั่งนู้นได้นะครับรถจึงขึ้นได้แบบสบายๆฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรถดั้มสายจันทบุรีกันด้วยครับน้องแดงเราวันนี้ เหนื่อยเลยครับโอ้โหน้องแดงเราเอา ไม่กลัวครับ ก็ยังสู้ครับเดี๋ยวจะถอยลงไปเอาดินกันต่อครับ สู้ครับ ทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาดกันได้นะฮะ